งามพร้อม
ดก
เนื้อดีขนาด
เนื้อหลาย
ฝักเพิ่นยาว ครับผม บ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
นี่พาเข้าสวนอีกแล้ว
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักถั่วไปตำ เห็นมันใหญ่แล้วมันสิพองปะ นี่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 
ได้กินแล้วเด้อบักถั่วเฮาก็ได้
นี่มันออกดอกหลายๆ นี่เด้ ดอก นี่หมาก ยังบ่ใหญ่ นี่ดอก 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 พี้ เต็มเลยบ่าวเคน เต็มเลย ม่วงๆ เต็มเลยพี้ พี้ อยู่ข้างล่างพี้ พี้เด้ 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 ถั่วฝักยาวเด้อจ้ะ
อันนี้เป็นถั่วฝักยาวเด้
นี่ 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 สาวติ๊กสิเอานี่
นอน โอ้ย ยาวอีหลี
อีดี
สองฝักทางตำ
สองฝักก็พอดอก นี่ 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 นี่
เด็กๆ ฮ้องเนี่ย
เอาสองฝักก็พอ ตำจ้ำกินกับข้าวยามเช้านี่ อันนี้ดิ ยังบ่พองเนาะ
ยังบ่พอง
นี่ เก็บพริกก่อน
เริ่มแล้วนี่ เท้าขึ้นข้างแล้ว
พริกก็ได้ดกดก ผู้เก็บดอก ตำถั่วต้องตำใส่พริกแห้ง ตำใส่พริกสดบ่แซ่บ พริกสดต้องไว้ตำกับบักหุ่ง
ใช่
มะเขือเทศเราก็มีอยู่ในตู้เย็น แต่ของเราเองยังบ่สุก ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแน่
<laughs>
เก็บถั่วตำใส่บักกอกกินยามเช้า แล้วค่อยไปสอยมะขามมื้อนี้หั้นเนาะ เบิ่งมะเขือเทศของเฮาพุ้นนะ
ความดกเนาะ
อุ้ย ผู้ มันยังบ่สุก เอา เดี๋ยวสาวติ๊กสิขอตัวตำบักหุ่ง โอ้ <laughs> ตำบักถั่วกินข้าวเช้า แล้วก็สิพาพี่น้องไปนั่นๆๆ บ่าวเคน ต้นมะขามเฮาเนาะ แม่น บ่าวเคนสิไปหานมะขาม หรือว่าสอยมะขามให้สาวติ๊กแกะเป็นมะขามเปียก เพราะว่าจักหน่อยถ้าเกิดว่าเพิ่นว่ามันถืกฝนแล้วมันสิบ่แซ่บ
ใช่
เผื่อฝนตกหั้นนะ ฝนยังบ่ได้ฮำหน่อมะม่วงเลยได้เนาะ
เดือน 3 เลย
แม่น
เดือน 3 ฝนก็สิตกแล้ว
อุ๊ย อันนี้เฮาก็คือออกดอกขนาดเลย
พัด
ดอกผักบั่วเนาะ
พัดใส่เครื่องใน
เออ พี่น้องผู้ใดมีเป็ดมีไก่มาเอาผักแพวนำสาวติ๊กเด้อพุ้นน่ะ
ให้มันซั่ว
ห่างงามแหม สาวติ๊กตำเรียบร้อยแล้วจ้า ตำถั่ว ตำใส่บักกอก แล้วก็แกงหน่อไม้เมื่อวานนี้ยังกินบ่เบิด แต่สาวติ๊กก็ทอดหมูแดดเดียว กับไก่ทอดอันนี้ กินข้าวเช้าแล้วค่อยไปเก็บมะขามบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวอิ่มเล่นกับหมาซะก่อนบัดนี้ รายงานตัวสิ ตัวไหนชื่ออะไรมั่ง
กุจี กุจีไม่มีหาง
ตัวนี้ชื่อน้องกุจจี พอเพิ่นหางกุดก็เลยเอิ้นกุดกุดกุจจี นี่ ลูกแพง ลูกแพงตัวนี้ฮะ ยัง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  ว่าไง ว่าไง จะไปไหน ตัวไหน
เออ หันขนาดเลย
ไอ้สองตัวนี้หมู่เพิ่นมีคนมาจองแล้วจ้ะนี่ ตัวนี้
ยังไม่ได้ชื่อ
ก็เลยบ่ได้ตั้งชื่อ เพราะว่าบ่ได้อยู่กับเฮา
งัว
อันนี้ชื่อวัว ชื่องัว
งัว
อีงัว
งัว
มีแต่ตัวเมียจ้ะ
งัว
ตัวนี้เด้
ตุ๊ตี ตุ๊ตี มาลี
อันนี้ชื่ออีมาลี
มาลี มาลีเลย แล้วจ้ะ แล้วจ้ะ
สาวพรเด้
นี่เด้ สาวพรนอนดา
อันนี้สาวพร น้องพร
น้องพร
พรจ้าพร หางกุด
น้องพร น้องพร น้องพร
เฮ้ยนี่ ลูกสาวสาวติ๊กแล่นกุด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 มา น้องกุจจี กุจจี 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 ขี่ใส่โซง กุจจี ขี่ใส่โซง บักขี้โผนี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันเกิดที่ 31 ธันวา
27
27 ก็ได้ 27 วันแล้ว
ออกมาอาละวาดกันเลย
เริ่มออกจากคอกแล้ว วุ่นวายสบายดีแล้ว
นะ
พัว กินละ
เนี่ยกระดุกกระดิก
ขี้แตกเลยตัวพัว คอกเพิ่น ไป บ่าวเคนเฮากะไปหานมะขามบัดนี้ มะขามปีนี้ดกดกพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นคือกันอยู่บ่ ต้นใดก็ดก สิหาเอาจักง่าสองง่า กิ่งสองกิ่งนี่แล้วจ้ะ มือใหม่เขาให้บ่าวเคนมาสั่น แป๊บหนึ่งก็บ่อยากหานเบิดต้น เผื่อมันสิแตกกิ่งให้เฮาได้เป็นหมาก ให้มันได้เป็นหมากอีกก็พอแฮง ถ้าเฮาหานมันออกนี่เด้ บ่าวเคนสาวติ๊กหานมาแรกๆ ปีแรกๆ 2 ปีแรกนี่ เป็นพุ่มอยู่นี่ ยังบ่เป็นง่าใหญ่กิ่งใหญ่ มันก็บ่เป็นหมากให้เฮาได้กินอีก ก็เลยว่า หานจักสองง่าพุ้นข้างบนพุ้นเลย สั่นเอา สิสั่นเอาดอก แต่สั่นค่ะต้องมาสั่นยามแลง ยามเช้าแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ 9 โมงกว่าแล้วมันบ่ค่อยอยากหล่น มันเหนียว ต้องให้มันตากแดดกรอบๆ เบิดมื้อพุ้น ต้นนั้นค่ะบ่มีเนื้อต้นนะ ดกๆ ค่ะ ต้นน้อยค่ะ แต่ว่าหางเนื้อบ่มี มีแต่เม็ด ก็เลยปล่อยเพิ่นซะ เลือกเอานี่ ต้นนี้เนื้อหลาย ใกล้สิขาดแล้ว ใกล้สิขาดแล้ว โอเคเลย ขาดแล้วบ่ ดกขนาดเลย ได้บักหลายเลยนี่ แล้วที่ก็สิแกะรวมๆ ไว้ ยังบ่ลง ยังบ่ลง อ่ะ ให้บ่าวเคนหานลงมาก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บ บ่าวเคนตัดฟืนไว้เลย เพราะมันยังสด กิ่งมะขามนี่จ้ะ เดี๋ยวจะเก็บได้กิ่งหนึ่งง่าหนึ่งเลย นี่อยากอ้างง่านี่ให้พี่น้องเบิ่ง ความดก ยกเบิ่ง โอ้โห
งามพร้อม
ดก
เนื้อดีขนาด
เนื้อหลาย
ฝักเพิ่นยาว
แกะไปแล้ววังนึง ต่อช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปไส หน่อไม้ก็บ่ออก ไปง่ายกะ จักสิไปหาอยู่หากินทางใด แล้วแต่มื้อ มื้อวานไปหาหน่อไม้ มื้อนี้หากินอ้อมเฮือนนี่แหละเนาะ บ่าวเคนเนาะ เก็บผักเก็บหญ้า เฮ็ดเมนูนี่แหละ ตำบักถั่วไปซั่นเลย ซุปมะเขือไปซะ แนมมามะขามโตนโลกๆ อยู่ ก็เลยเอิ้นบ่าวเคนมาหานมะขามให้แน่ สิเอาไปแกะ มีมะขามน้อยนำด้วย บ่าวเคนเอาไปกินส้ม นี่ความดกของเพิ่น เบิดเลย
แล้วยามนี้ ฝนลงได้ เพราะว่าฝนเดือน 3
ฝนเดือน 3 ฝนฮำดอกมะม่วงจังหน่อย ฮำมะม่วงน้อย
มะขามก็สีดำเลยแหละ ถืกฝน เก็บก่อน
แต่บางปีสาวติ๊กก็เก็บ ฝนลมมานี่แหละ สาวติ๊กก็เก็บแบบนั้นก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะ ก็สวยก็กินได้คือเก่า แต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าต้องเก็บก่อนเดือน ก่อนถืกฝนไปซะนะ ถืกฝนแล้วมันสิบ่แซ่บเพิ่นว่า แม่นอยู่บ่พี่น้อง บ้านพี่น้องหั้นคือกันอยู่บ่ เว้าคือกันอยู่บ่
เพิ่นก็ทำไว้ก่อน ได้หลายแล้วค่อยเปิดเนาะ
แม่น แล้วค่อยเปิดรับออเดอร์ สาวติ๊กก็เปิดรับออเดอร์ตามหมู่บ้านอยู่ แต่ยังบ่เห็นไผมาเอามาส่งอยู่ เพิ่นยังบ่ได้ เพิ่นรอให้มันสุกเต็มที่ กรอบๆ ก่อนมั้ง ถ้ามันเพิ่งสุกใหม่ๆ มันสั่นก็บ่ลงเด้
งามมาก ปีนี้ไผสั่งมะขามนำบ่าวเคน แถมทันที เม็ด 1 กรัม
<laughs>
ไปคั่ว
แถมมะขาม สั่งมะขามแถมเม็ดไปคั่ววะ
แกะไว้อย่างดีนะ
เออ ดกดก ยังได้อยู่ดอกเขิงนี่ค่ะ
เต็ม
อ่ะ สาวติ๊กขอตัวซอยบ่าวเคนเก็บก่อนเด้อ
มันสิบ่แล้วง่าย
มันสิบ่แล้วง่าย รู้สึกว่า 9 โมงนี่ก็แดดเริ่มแสบหลังแล้วเด้นี่เด้
มาแล้วเด้สาวติ๊ก
แม่นหยัง
แดดมาแล้วเด้
เออ นั่นแหละ มื้อใดแรงๆ เอ็นไม้ตะขอมาสั่นนะบ่าวเคนเนาะ
แดดแฮงๆ
เออ เพราะว่าเฮาบ่อยากหานหั่นนะ บ่อยากหานกิ่งเพิ่นแบบนี้ มันได้กินเทื่อเดียว บ่แม่นหยังดอกหานกิ่งนี่ค่ะ โอ้ย แม่นเบิดเลยพุ้น ขาวๆ เต็มเบิด พากันซอยกันเก็บเรียบร้อยแล้วจ้า หนักขนาดเลยเด้นี่ เกือบเต็มเขิง ถ้าเป็นกระสอบก็ยันเกินครึ่งเนาะ
ใช่ เกินครึ่งอยู่แล้ว
เออ แต่ว่ากระสอบมันใส่ยากก็เลยเอาเขิงมาใส่เอา
น้ำหนักดี มันใกล้เฮือน
สองกิ่ง
สองกิ่ง
เออ หนึ่งกิ่ง สองกิ่ง
มาสั่นเอาอีก
สั่นเอาแบบนี้เนาะ สั่นเอา เขย่าเอา
แม่น
ทำไม้ตะขอแล้วก็เขย่า เขย่า ยังดกดกได้อีกเป็นสอบพุ้นแหละ
พุ้นแหละ
ถ้าบ่กลัว กลัวเนาะ
กลัว
ได้อีกเป็นสอบสองสอบพุ้นแหละ
ค่อยๆ เขย่าไปเรื่อย
นี่แหละ หลังจากนี้ก็สาวติ๊กก็สิเอาไปแกะ เอาเปลือกมันออก เสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดนะบ่าวเคนเนาะ
นี่
เพราะว่าตอนนี้มันสิเป็นเปียกๆ เนื้อดีดีพี่น้องต้นนี้
เนื้อดีต้นนี้ สวยครับ
บางต้นกะไอ้นั่นเด้อ เขาเอิ้นว่าหยังนะ เปลือกเนื้อน้อย เม็ดใหญ่
เม็ดหลาย เม็ดใหญ่
เออ แต่ต้นนี้ค่ะพอดีเนื้อหลาย เม็ดบ่ค่อยใหญ่ปานใด
พอดีงาม
แม่น อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องส่ำนี้ละจ้า เก็บผักเก็บหญ้า เฮ็ดหญ้าเฮ็ดกินแล้วก็พากันมาเก็บมะขาม
ครับผม เอาครับ และคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
คลิปนี้ คลิปนี้ คลิปนี้
รัวเลย
คลิปนี้ สวัสดีจ้า
<laughs>